สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง โอ้ เสียงเนาะ เออบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ของเกาะหมูเนาะ กล้องก็โฟกัสแนวโฟกัสแนว เดี๋ยว สักพักเขาจะเก็บเบ็ดนะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะออกไปตกปลากองหินนะ เมื่อคืนก็ได้หมึกมา ห้าตัวหกตัวเนาะ ปลายังเงียบอยู่ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปก่อนครับ บรรยากาศรอบๆ เมื่อคืนก็นอนนี่นะ เดี๋ยวไปเก็บของกันครับ เดี๋ยวออกไปตกปลากองหิน ติดตามมึงครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้เขานอนอยู่เกาะหมูเนาะเมื่อคืนเขาก็ มาตกหมึกอยู่อีก อี พีหนึ่งนะพี่น้อง อันนี้มาต่อเป็น อี พีสอง เดี๋ยวเขาจะไปตกปลากองหินนะครับ เดี๋ยวขอเวลาเก็บของกันแป๊บนึง เดี๋ยวส้มบรรยากาศตอนเช้ากันครับ เช้าๆเนาะ เสาร์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ ครับงามๆตอนเสาร์มาฝาก เดี๋ยวไปต่อกันอยู่กองหินนะครับ เดี๋ยวขอเวลาเก็บของกันแป๊บนึง เดี๋ยวพอกันอยู่กองหินเลยครับ เก็บของแล้วพี่น้อง ออกไปตกปลา สามคนเนาะ อีกคนหนึ่งอยู่ทั้งเกาะครับ คนหนึ่งอยู่ เดี๋ยวไปตกปลากองนะครับ รอบๆเกาะเนาะก็มี นักตกปลานักตกหมึกหลายอยู่เนาะ ติดซาวเดอร์ยัง ไปเดี๋ยวไปพอกันอยู่กองหินครับ ถึงกองหินเลยพี่น้องลงเวทเลย
เลยลูก คือว่า เดี๋ยวผมมัดไปแบบลืมมามาไหม มัดใส่ถุงแหละ บ้า ดูมันดังมัดไป
โอ้สีขนขึ้นว่ะเบิร์ด
ว่างั้น
นั่นน่ะ ข้างหน้า
ใช่ใช่ งงงงไหม
ยังงงเลยอยู่ในกล่องไง
งงไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่เนี่ย
ไหนหลังเรือโชว์ปลาหน่อย โอ้ไอเปียไอเปีย
เอาไปดูด้านลุงตา
อืม
เปีย
เอ๊ะ
เออนี่
กะลีซี
สี่โอ้ของไอ้เบลแม่งไอ้ ไอ้นี่ขาดด้วยพี่สนใจ
อะไร
พี่อีขาด
เปื่อยเลย
โอ้ย เซ็ง สุดท้ายแล้วนะเว้ย
โอ้โหนกกระเลิงล้วนๆ
เฮ้ยมีปลาเก๋าด้วย
อันนี้หลุดไปแล้ว
เก๋าน้อยอยู่ใกล้ถึง
น่าจะเหมือนกัน
เฮ้ยมีดอกหมากตัวนึงเนี่ย
ลูกดอกหมาก วางสองคันแล้วทีนี้กู
ขอบคุณนะ สวัสดีครับ ต้องเลื่อนส่งครับวันนี้ไม่อยู่บ้าน เลื่อนส่งเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับ อ๋อแล้ววางหน้าบ้านได้เลยครับ
นกกระลิง
ใช่ครับใช่ครับ ครับขอบคุณครับ
อันนี้อะไร
ออกคนทีเดียวสองคันเลยเหรอ
เออ นกกระลิงตัวนึงแล้วนะ
เจอดงนกกระลิงแล้วมั้ย
โอ้โห
ควาย
หางควาย ไม่เอาเนาะ
อย่างน้อยเราก็รู้แล้วมันปลาอะไร มีบนได้บ้างเนี่ย
ได้ได้
โคตรโลภเลยส่งคนเดียวสองคัน
เออก็คันละตัวคันละตัวก็ได้เยอะเองอ่ะ
นกกระลิงกันล่ะ
เออ
มันต้องเหยียบ
มาแล้วครับ
โอ้
ลินซีฮะโอ้โหเป็นพวงเลยฮะ
กะลีซีสามไซส์สามตัว
แจ๋วฮะนี่ฮะ สวยงาม คิดกัน
เรือโดนแล้ว
ใช่ใช่ใช่เขา ใช่เขา
โอ้ขี้เหม็นขี้เหม็น ตัวใหญ่ <laughs> ปลาขี้เหม็นพี่น้องเอ้ย
ไป
คนพี่บ้าพี่บ้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปรับ สร้างจับเป็นมาถึงรั่วน้ำกันพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะไป ตกแถวแถวร่องน้ำนี่เนาะ ไปตกปลากองกับประมาณพี่น้องเอ้ย น้ำล่มบดีเนาะ เดี๋ยวมาล่อง แถวบริเวณนี่เบิ่ง ลุยกันเลยครับ
เก๋าอ่ะ
ข้างหลัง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 โดนแล้วครับ
เก๋า โต๊ะใหญ่
โซโซ
เนี่ย
โอเคตัวใหญ่อยู่
โอ้ดีดี โต๊ะใหญ่โต๊ะใหญ่
เออโอ้ปลาเก๋าปลาเก๋า
มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว ข้างหลังโดนครับข้างหลัง เดี๋ยวก็จะได้ปลายัง ปลาเก๋าครับ เก๋าหางดอก
นะครับ
เอออีกหนึ่งแต้ม อ่ะลุ้นกันต่อ ข้างหลังโดนครับ จะสิโดนยังละ
นี่กินขอลังถ่ายเลยลูกกิน
เหมือนไม่อยากจะโชว์กล้อง
ไหน มาทำไมวะ
มา
โอ้โหเราตายว่ะ
อืมเอารอบกินรอบกิน
เขาไม่ขึ้น
เอามือเลยมา ไม่ชอบกินรอบพิการเลย
ตัวไม่ใหญ่ลอกตาย
เออเดี๋ยวเปลี่ยน
หลุดโอ้หลุด
อะไรหลุดแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ไอ้สัตว์ทำรอบกูตายเลย เหี้ยเอ้ย
อะไร
แล้วก็ขี้เหม็น
โอ้โห
เหี้ย โอ้โห
หมดแล้ว <coughs> เจี๊ยบหมุนมาแล้ว อ่าพี่น้องนี่สายเจี๊ยบ แล้วกำลังหมุนขึ้นมา สิเป็นปลายัง ล่อรุ่นวืดฟัดโอ้ยโซ นี่ครับ ปลาโซ
เนี่ยกินอยู่ตรงนี้แหละนี่แหละ
คล้ายๆปลานิ่นเลย อ่ะรุ่นต่อ
หลุด
โอ้ หลุดบสัน เออปลาแดงปลาแดงปลาแดง ปลาแดงใส่ไงอยู่ เออ ขอท่าขอท่า อ่ะลุ้นกันต่อ เอ๊ะครับเราพี่น้อง เริ่มทำแล้ว เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานกันที่บ้านนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ดีนะท่านเช่นกันครับผม เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านครับ ตอนนี้ก็พากันหิวไปละ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่บ้านเนาะ มาบ้านนะพี่น้องปลาทั้งเบิดกับเครื่องกระมังหน่อยหน่อย เดี๋ยวจะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง
ไปไปต้มยำกันเถอะ ไปต้มยำ
เป็นเสด็จปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ
ไอ้กุศลาดมีกุศลาดมี
พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้กุดไอ้กุด